เขาปิดพระผมสามแสนหกสองวันให้หลังแล้วก็เอ๊ะลูกค้าคนนี้เป็นไรวะทำไมไม่ติดต่อไม่สุดท้ายส่งรูปมาหัวแตกเมียเมียตีหัว
อืม
คุณรู้ป่ะสิงคโปร์มาเลฮ่องกงเขาศรัทธาพระเครื่องที่เราทำที่เราเล่นกันอยู่
ครับ อืม
มากกว่าเรานะให้อะไรเขาสิบเท่าเขาก็ไม่ขาย
อืม
แล้วผมยินดี
อืมอืมอืม
ถ้าจะมีคนอิจฉา
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะคนที่ถูกอิจฉา
อืม
คือคนที่เหนือกว่า
อืม
ตราบใดที่คุณมีคนอิจฉาถ้าคุณเป็นคนที่ถูกอิจฉา
เออเออเออ
คุณจงจำไว้เลยว่าคุณเหนือกว่าเขา
อืมมีรถมีบ้านเนี่ยจากตัวเองจากการเล่นพระ
ครับ
หรือ จากการฟอก
ผมจะตอบคำนี้ยังไงดีอะ
ทำไมถึงเป็นเต้ยใหญ่แอบเมียซื้อพระ
แอบเมียซื้อพระ
อืม
แอบเมียซื้อพระเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าผมเป็นคนแอบเมียซื้อพระ
กลัวเมียอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
กลัวเมียไหม
ฮะ
กลัวเมียไหม
เมียคือสิ่งมีชีวิตที่คาดเดายากที่สุดเวลาถ้ามันเกิดพลังลบ
เออเออเออ
จากในบ้านเนี่ย
อืม
เราทำงานไม่ได้
<laughs> ตอบดี
<laughs> ก็เออก็ต้องก็ต้องกลัวมันไว้ก่อนให้ให้มันเป็นบวกไว้ก่อน
ตอบดี เออเออเออ ครับผม
แต่คำว่าแอบเมียซื้อพระเนี่ยคุณตามมันมาจากเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว
ครับ
ผมทำไลฟ์ขายพระใน Facebook
อ่า ครับ
พอทำไลฟ์ขายพระใน Facebook เนี่ยเริ่มจากคำว่าเต้ยใหญ่ก่อน
อืม
ในรายการผมเนี่ยมันมีสามคน
ครับ
มีเต้ยสองเต้ย
อ๋อ
แล้วก็มีเต๋าอีกคนนึง
ครับ
ทีเนี้ยผมมาเป็นพี่ของไอ้เต้ยอีกเต้ยหนึ่ง
อืม อ่าอ่าอ่า
ก็เลยถูกเรียกว่าเต้ยใหญ่
ครับ
อ่า
อืม
แล้ว เวลาเห็นพฤติกรรมคนที่เขามาเช่าพระกับเรามาประมูลบ้างมาปิดพระนู่นพระนี่เนี่ย
อืม ครับ
เขาจะแอบเมีย
เออ
อย่างน้อยๆเขาเฮ้ยพี่ทำบัตรรับรองพระแท้ ซื้อห้าหมื่นพี่พี่ลงราคาห้าพันพอนะ
เออ ครับเออเออ
เออ มีหนหนึ่ง
เออ
อย่างหนักเลย
อืมอืม
เขาปิดพระผมสามแสนหก
ครับ
สองวันให้หลังแล้วก็เอ๊ะลูกค้าคนนี้เป็นไรวะทำไมไม่ติดต่อไม่
อ่า
สุดท้ายส่งรูปมาหัวแตกเมียเมียตีหัว
จริงเหรอ
เบิกตังจะมาเอาพระสามแสนหกเมียตีหัวแตก
เออ เออ อืม
บอกไม่เป็นไรพี่ ไม่ต้องมา <laughs> เดี๋ยวยกเลิกไปก่อนไม่เป็นไร
คือคือเมียอาจจะไม่เข้าใจโอ้โหไปซื้ออะไรตั้งสามแสนจะบ้าเหรอพระองค์หนึ่งโอ้โหร้อยสองร้อยก็นั่นแล้ว
อ่า ใช่
เขาไม่ได้เข้าใจว่าว่าณวันนี้เนี่ยการการเล่นพระเพื่อเพื่อการลงทุนเนี่ยต้องต้องแยกว่าพุทธพาณิชย์เนี่ย
ใช่ครับ
คือคือพี่คนนั้นก็อาจจะโอ้โหสายตาเฉียบคมก็ได้ใช่ป่ะซื้อสามแสนอาจจะขายได้สามล้านก็ได้
อืม อ้าวก็ผมถามคุณตั้ม
เออ
เจริญพร ปู่ทิมเนื้อนวะ
ครับ อืม
เวลานั้นอะสามแสนหกเวลานี้เท่าไหร่ ผมว่า
ล้าน
หกเจ็ดแสนเอาหมูหมูเลย
เออใช่
หกเจ็ดแสนแต่อย่างนี้ครับ เราต้องโทษตัวเราเองที่เราทำให้เขาเข้าใจไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้มาทำความเข้าใจวงการกับเราว่าแบบเฮ้ยมันซื้อมันขายมันกำไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่เราอะต้อง
อืม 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 อืม
สามารถ present ได้ว่าเงินครอบครัวที่เราไปใช้ส่วนเนี้ย
อืม
มันไปใช้แล้วจะเกิดประโยชน์อะไร
อื
อ่าแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยมันเลือกที่จะแอบไปเลยตัดปัญหา
ม ก็ถ้าไม่เข้าใจก็หาเมียใหม่ได้ไหม ก็เลิก
เมียใหม่เมียใหม่ที่ไม่เข้าใจกว่าเก่า
หาเมียใหม่ที่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจ ใช่ไหม
มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกคุณตั้ม
อย่างนั้นนะอ๋อไม่ง่ายโอเคครับ <laughs> เอ๋รู้สึกรู้สึกนะรู้สึก <laughs> รู้สึกรู้สึกกลัวนะกลัวนะ เราเราแค่อยากอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจริงๆนะการทะเลาะกับคนในครอบครัวเป็นอะไรที่ปวดหัวนะ
ใช่ ปวดหัวแล้วการงานก็ล้มล้มเหลวผมบอกให้
นะเป็นอะไรที่ปวดหัวแต่ว่า เออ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  <laughs> ก็น่ารักดีนะผมว่าที่มาน่ารักดีที่มาน่ารักดีคือจริงๆอย่างที่พี่เต้ยบอกเลยว่า
ฮะ
มันมันมันเหมือนเป็นเรื่องที่มันคู่กันอ่ะคือคือคือบางทีผู้หญิงผู้หญิงณเมื่อก่อนวันนี้เปิดกว้างเปิดกว้างขึ้นผู้ผู้หญิงเมื่อก่อนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยซื้อขายพระมันจะดีเหรอเฮ้ยซื้อมาทำไมแพงขนาดนี้เฮ้ยทำไมไม่เอาเงินไปซื้อทองทำไมไม่เอาเงินไปซื้ออย่างอื่นที่มัน
ใช่ อืม ใช่ มันเป็นเรื่องฟุ่มเฟือยนะ
เอออะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้มันดูเป็นของฟุ่มเฟือยซึ่งก็ต้องยอมรับนะว่าพระเนี่ยบางคนมองเป็นของฟุ่มเฟือยสำหรับผู้ชายนะ
ฮะ
แต่ถ้าคุณรู้จักวิธีการอะ
อ่า
รู้จักวิธีการเก็บอย่างถูกต้องเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยนะ
ใช่ คืออันดับแรกอ่ะเราต้อง
อืม
เราต้องมีกุญซือที่ใช่ไงคุณตั้ม
ครับผมอืม
หมายถึงว่าเราต้องไปเชื่อคนที่เขาถูกต้องอ่ะ
อืมอืม
ถ้าไปเชื่อคนผิดก็พินาศเหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ป่ะเขาก็หลอกปอกลอกเราแต่ถ้าเราเชื่อคนที่ใช่อะ
เออ อืม
ซึ่งสมัยเนี้ยเราเห็นในโซเชียลเรารู้อ่ะมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่แบบ
อืม ใช่
โอ้ยทุกอย่างเราต้องไปศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองไปลองผิดลองถูกเดี๋ยวนี้มันเห็นนะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เห็นว่า หมายถึงเราสามารถตัดสินใจได้
อืมอืม
จากสิ่งที่เราเสพก่อน
ครับผม
เพื่อ ว่าเราจะเข้าไปเชื่อใครอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมเนี่ยมุมนี้เป็นมุมที่น่าสนใจมากเลยมุมของออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวมาคุยกัน
ใช่ครับ
อี พี หน้าเพราะว่าต้องบอกว่าคุณเต้ยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะเป็นอีกหนึ่งเซียนพระที่
ฮะ
ที่ใช้สื่อออนไลน์ได้อย่างถูกต้อง
ฮะ
ถูกวิธีแล้วก็ใช้ในการพัฒนาพัฒนาองค์กรของตัวเองได้ซึ่งผมชื่นชมมากๆผมเป็น เอฟ ซี อยู่ผมเป็น เอฟ ซี ผมเป็น เอฟซี
ฮะ
เราก็เลยรู้สึกว่าในขณะที่บางท่าน ยังไม่ได้ปรับโลกวันนี้ต้องปรับให้เข้ากับ
อืม
กับยุคปัจจุบันที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าโลกออนไลน์มัน
ใช่ครับ
แต่อย่างที่คุณเต้ยบอกเลยว่าวันนี้ที่มีสื่อออนไลน์มันทำให้วงการพระเนี่ยมันมีช่องทางในการศึกษาได้มากขึ้นมันมีช่องทางในการหาข้อมูลได้มากขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่มีหนังสือมีอะไรเงี้ยมันโอ้โหยุคนี้มันทำให้เราเป็นไวขึ้นเดี๋ยวค่อยมาคุยแบบเจาะลึกในในแง่มุมของออนไลน์ของ
ใช่ครับ โอ้
คุณเต้ยนะครับแต่ทีนี้
ได้ครับ
กลับมาที่ part นี้เราอยากรู้จักตัวตนให้มากให้มากกว่าพอเริ่มมาเล่นพระแล้ว
ครับ
แม้จะโดนอะไรมาผ่านอะไรมาก็ตาม เชื่อว่าคนเราจะต้องหาจุด สมดุลให้แก่ตัวเอง
ฮะ
ว่าเราจะเล่นพระสายนี้เราจะเดินแบบนี้
ฮะ
เออแล้ววิธีการของคุณเต้ยล่ะเลือกที่จะเดินแบบไหนชอบสายไหนเล่นสายไหนอะไรยังไง
ผมอะ ด้วยความที่พอเรา อยู่ตรงนั้นอ่าเหมือนกับว่าเราอยู่ใจกลางศูนย์รวมเลย
ครับ อืม
เราเจอคนเยอะ
อืม
แล้วเราก็เลือกอย่างที่ผมบอกเราต้องเลือกอาจารย์เรา
ครับ อืม
ที่มันใช่ที่มันถูกต้อง
อาจารย์ที่แบบ เราศรัทธาเราเชื่อเรารักเราถือว่าเป็นกุศซือของเราเลยคือใคร
พี่โหน่ง
อ๋อ
พี่โหน่งแปดริ้วคนหนึ่งแล้วก็พี่ต้นท่าพระจันทร์
อ๋อ ครับ
สองคนนี้ด้วยความที่เขาถนัดพระเหรียญเราก็ไปได้พระเหรียญจากเขาหมายความว่าติดติดการเล่นพระเหรียญดูพระเหรียญออกมากกว่าพระอย่างอื่น
อืม ครับ อืมอืม อืมอืม
เหรียญปั๊มนะในที่นี้
ครับ
แต่สิ่งที่เราได้จริงๆนะตามคือ
อืม
วิธีการ เขาเรียกว่าดำเนินชีวิตการทำธุรกิจของเขา
อืมครับ
ผมว่า สิ่งนี้มันไม่ใช่ เราจะหาที่ไหนก็ได้
อ่าใช่
เพราะเราอยู่กับคนระดับท็อปอะ
ครับ
ต้องบอกว่าสองคนนี้ระดับท็อปเลยนะ
โอ้โห หัวกะทิเลยแหละฮะหัวกะทิเลยครับ
อืม โดยเฉพาะในเจนนั้นนะอ่า
เออเออเออ
แล้วเราได้ไปอยู่กับเขาอะ
อืม
ถ้าเราไม่ได้อะไรเลยเนี่ย แม่งต้องโทษตัวเองแล้วป่ะ
อืม
ว่าแบบเฮ้ยทำไมมึงไม่เอาไหนเลยวะ
อืมอืมอืม
แต่เราก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าเออดูเขาเป็นแบบอย่าง
ได้อะไรจากกุนซือทั้งสองท่านนี้มั้ง
ได้อย่างน้อยๆนะ
เออ
จะมีสิ่งที่โดนก่อนก็คือโดนโกงเพราะเราอ่ะไม่ได้
ครับ อืม
มีสายป่านยาว
อืม
ไม่ได้มีไหวพริบในคือมองคนออกเท่าเขา
อืม ครับ
มันมีโดนโกงมีแบบเช็คด้งเช็คเด้งอะไรเงี้ยเจ็ดแสนแปดแสนล้านหนึ่งล้านกว่า
อืม อืม อืม
แต่มันก็เป็นการเรียนรู้
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสองคนนี้เขาเล่นพระเนี่ยเขาเล่นแบบรับเช็ค
ครับ
เราก็ไปเล่นแบบเขา
อ่า
อ่าพอพอเราหาเงินไปถมเอ้ยรับเช็คบางทีรับเช็คเข้ามาแลกเช็คเอาเงินสดไป
อ่าอ่า อืม อืม อืม
มีส่วนต่างนิดหน่อยแต่เช็คไม่ผ่านเงี้ย
อืมอืม อ่าอ่าครับ
อ่าแต่วิธีการจัดการของเรามันสู้เขาไม่ได้
อืม
นั่นคือการเรียนรู้ของเราแต่สิ่งที่ได้ก็คือเขาเรียกว่า
อืมอืมอืม
ปฏิภาณไหวพริบ
ครับ
ว่าแบบเอ้ยรู้หลบรู้หลีก
อืม
รู้การปฏิเสธ
อืม
รู้ว่าสิ่งเนี้ย ไม่ใช่ละ
เออ
มันมันมันเริ่มมีการเรียนรู้
ครับ
ซึ่งเขาเองก็ไม่ใช่ไม่โดน
อืม
แต่เขาไม่สะเทือน
ครับ
แต่เราเราเราเด็กน้อยอ่ะเวลาเราโดนแล้วเราเป๋เลย
อืม อืมอืมอืม
มันก็ต้องค่อยๆหาทางจัดการไป
อืมอืมงั้นคนที่จะเข้ามาเล่นพระคนที่จะเป็นเซียนใหญ่คนที่จะเป็นเอ่อมีร้านหรืออะไรเงี้ยมันต้องมีแบบในทุนมา support อย่างนี้ป่ะ
มัน ผมเคยเห็นนะคนคนที่มี
เออ ครับ
ก็มี
อืม
คนที่ไม่มีก็มี อย่างอย่างพี่ต้นเองก็ไม่มี
อืม อืม
อย่างพี่โหน่งเองก็ไม่มี
ครับ
แต่จะเรียกว่าเป็นลูกค้า วี ไอ พี อะไรเงี้ยเป็นไปได้
อืมอืม
แต่ถ้าเกิด เฮ้ยเฮียโอนมาเลยเท่านี้เท่านั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
อันไหนผิดอันไหนถูกผมว่ามันได้หมดแหละ อยู่ที่เจตนามากกว่าถ้าเรา
อืม อืม
ซื่อสัตย์แล้วอะ
อืม
ไม่ว่านายทุนหรือลูกค้าอย่างเงี้ยเขาไม่ไปไหนหรอก
อืม อืม
เขา happy อยู่กับเรา
อืม เพราะว่าการที่จะขายผ้าหลักล้านหลักสิบล้านหลักหลายแสนอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งมันต้องสร้างภาพเพื่อให้ดูแบบเฮ้ยดูมีเงินดูภูมิฐานอย่างนี้ป่ะ
ฮะ ก็อย่างน้อยๆ คุณก็ต้อง ทำให้เขารู้ให้ได้ว่าคุณไม่โกงอ่ะ
อืม
หรือว่าถ้าพระคุณมีปัญหาพระคุณเก๊แล้วคุณคืนเขาได้
อืม อืม อืม
มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบเฮ้ยโดนเป็นโดนเซียนตัดเซียนอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
เดี๋ยวนี้คือการมันเป็นการลงทุน
อืม
คนที่ลงทุนก็ต้องการความปลอดภัยที่สุด
อืมอืม
แล้วถ้าลงทุนกับใครแล้วไม่ปลอดภัยอ่ะมันก็ไม่มีใครอยากไปลงทุนด้วย
อืมอืมเพราะว่าคือต้องบอกนะว่า ยังไงเราก็ต้อง มีมุมลบที่ที่มันที่มันผ่านเข้ามา
ใช่ครับ
กับกับวงการอยู่ดีอะนะกับวงการอยู่ดีแล้วก็ผมก็ยังเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาในรายการผมเนี่ยนะ
ฮะ
ผมถือว่าผมถามแทนแฟนรายการถามแทนคนทั้งบ้านที่ไม่มีโอกาสได้มาเจอแล้วได้มาถามอะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะได้แง่มุมในแต่ละเซียนแตกต่างกันออกไป
ครับ
คนจะชอบพูดมากเลยว่า วงการเนี้ยมันฟอกเงิน คุณเต้ยมองมองเรื่องนี้ยังไง
อืม ฟอกเงินเหรอ
อืม
ฟอกเงินผมผมอาจจะมองเป็นเจตนาของคนซื้อนะไม่ไม่ใช่เซียนนะครับเซียนเนี่ยจะไป
อืม อืม
ติดหางเลขเนี่ย
อืม
ก็ต่อเมื่อมีเจตนาช่วยเขา
อืม
แต่ผมถามคุณตั้มว่า
อืม
ถ้าเราจะไปเจตนาช่วยเขาทั้งที่เรารู้อย่างเงี้ย
อืม ครับอืม
ในขณะที่ เราขายพระคนคนเดียวอ่ะสมมติคนนี้ฟอกเงิน
อืม ครับ
เราขาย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 
อืมอืมอืม
กับสินค้าที่เรามีอ่ะ
อืม
มันเป็นที่ต้องการของตลาด
อืม
เราขายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม อืม
อาจจะมาเจอคนฟอกเงินคนที่เก้า
ครับ
พวกนี้มันอธิบายได้
อืมอืม
แต่ถ้าเราขายคนคนเดียวเนี้ย
เออ
ไปกลับไปกลับไปกลับอย่างนี้อธิบายไม่ได้
เออ อ่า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 
แต่ เซียนพระส่วนใหญ่มันขายทุกคนครับ
อืม
ไม่ใช่ว่า เฉพาะคนฟอกเงินที่มีเงินซื้อเรา
ครับ
คนที่เขาไม่ได้ฟอกเงินเขาก็อยากได้ของ
อืม อืม
เขาก็อยากได้พระ
อืม
เพราะว่าพระเนี่ย ผมถ้าจะเรียกว่าสินค้าก็ได้นะแต่มันเป็นสินค้าที่มีความพิเศษมากๆคุณตั้ม
อืมอืม อ่าครับครับครับ
มันมีสินค้าที่แบบ
มีคุณค่าอ่า
เออมีคุณค่าแล้ว
อ่า
ถ้ามีความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรพวกนี้
อืมอืม
มันยิ่งมันยิ่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยิ่งเป็นที่ต้องการของกลุ่มที่เขารับรู้ตรงนี้คุณรู้ป่ะ
อืม อืม อืม
สิงคโปร์มาเลฮ่องกง
ครับ อืม
ไต้หวัน เขาศรัทธาพระเครื่องที่เราทำที่เราเล่นกันอยู่
อืม
มากกว่าเราอีกนะ
อืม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 ครับ
ความศรัทธาของเขาเนี่ยมัน มันไม่ได้ตีเป็นตัวเงิน
ครับ
เราจะรู้ได้เลยว่าเวลาพระที่เขาศรัทธาเนี่ย
อืม
อยู่กับเขาอะ
อืม
ให้อะไรเขาสิบเท่าเขาก็ไม่ขาย
อ่า ครับถูกต้อง
เรารู้ตรงนี้เลยมันไม่ได้วัดค่าเป็นตัวเงินแล้วมันวัดที่ใจแล้วว่าโหเขาต้องการมากจริงๆ
ถูกต้อง อืมอืม อืม
เขาเชื่อถือว่าสิ่งนี้สามารถช่วยเหลือธุรกิจช่วยเหลือครอบครัวอะไรครับ
อืม อืมอืม
มันมันทำให้เป็นตีเป็นเงินไม่ได้
อืม ผมมานั่งวิเคราะห์นะคำถามเนี้ย
ฮะ
คำถามเนี้ยผมว่าส่วนหนึ่งมาจากความอิจฉาด้วยนะ ผมรู้สึกนะอันนี้ความรู้สึกของผมเพราะว่าเพราะว่าอะไร
ฮะ
บางคนที่เขาประสบความสำเร็จโดยที่อย่างที่บอกไม่ได้มีนายทุนมา
ฮะ
support เขาสู้มาคุณต้องอย่าลืมนะเขาเล่นพระมาตั้งแต่หลักร้อยจนวันนี้มาเล่นหลักล้านมาเล่นหลักสิบล้าน
ฮะ ฮะ
มาเล่นหลักร้อยล้านคุณคิดว่าเขาขายพระหลักร้อยล้านได้อะเขาเพิ่งเล่นพระสองวันเหรอ
ไม่
ถูกไหมฮะก่อนก่อนจะขึ้นมาถูกไหมครับเขาต้องสร้างเครดิตให้ตัวเองขนาดไหน
ไม่มีทาง ใช่ครับ ถูกต้อง
คนบางคนพอมีเครดิตเยอะคนบางคนพอประสบความสำเร็จคนบางคนที่โอ้โหขายดิบขายดีจนสามารถตั้งตัวเองได้
ฮะ
รวยได้มีรถหรูมีบ้านหรูพอคนมองเข้ามา
ฮะ
บางคนเอ้ยขายไม่ได้อย่างเขาอะ ก็อย่างนั้นหรือบางคนที่ เฮ้ยผมศรัทธาพวกคุณเล่นพุทธพาณิชย์พวกคุณขายพวกคุณโอ้โหขายอยู่นั่นน่ะขายไหนบอกศรัทธาไง
ฮะ ฮะ
เออผมนี่ผมศรัทธาผมไม่ขาย
ฮะ
ผมได้มาจากบรรพบุรุษผมเก็บไว้แล้วพอตัวเองไม่ได้มีอย่างคนอื่นน่ะก็จะมองในแง่ลบว่าอ๋อมันฟอก
อ่า มันพวกพวกนี้มันเกิดขึ้นได้หมดครับคุณตั้ม
มุมเนี้ยมี อืมอืมอืม
แต่สิ่งที่ผมจะบอกคุณตั้มแล้วฝาก
อืม
ให้คนที่มีคำถามแบบนี้
ครับ
ได้ได้มองก็คือ
อืม
ชีวิตเราอะครับ
อืม
มันจะเป็นไปตามมุมมอง
อืม
เมื่อเรามองแบบไหนเราจะเดินไปทางนั้น
ครับ
แล้วปลายทางของเราก็จะไปถึงจุดนั้น
อืม
แต่ถ้าเรามองสิ่งที่ดี
อืม
หาสิ่งที่ดี ผมเองผมไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะแต่ว่าเวลาผมเกิดเรื่องร้ายๆเนี่ย
ครับ อืม
ผมก็จะหาข้อดีของมันให้ได้เพราะว่าผมไม่อยากคิดร้ายไม่อยากคิดลบไม่อยากให้มันเกิดพลังลบ
อืม อืม ครับ
หาสิ่งดีๆเพื่อที่ จุดหมายปลายทางของเราจะได้ไปที่ดีๆ
อืม
แค่นั้นเองครับ
เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลยนี่นี่คือ mindset นี่คืออย่างที่บอกผมเคยไปสัมภาษณ์อ่า
ใช่ครับ
พี่นิก
ฮะ
แล้วพี่นิกผมชอบคำหนึ่งของเขามาก
พี่นิกนิรนาม
พี่อย่าไหมพี่ <laughs> โอ้โห ช็อต feel มาก <laughs> ช็อต feel มากพี่นิกอ่าจีนี่อ่าพี่นิกจีนี่แล้วมันจะมีคำหนึ่งของเขาที่บอกว่าเพราะคิดบวกถึงคิดออก
อ๋อ อ่า
เนี่ยเนี่ยมันเป็นโอ้โหเออว่ะใช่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 ถ้าเรามองบวกถ้าเรามองในแง่ที่ดีมันก็จะดีตามมันมันก็จะดีตามสุดท้ายของ
จริง ถูกครับ
อี พี นี้
ครับ
สุดท้ายของ อี พี นี้ ในเมื่อเราถามเรื่องฟอกกันมา เราถามเรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
แล้ววันนี้
ฮะ
ที่เต้ยใหญ่แอบเมียซื้อพระเนี่ย มีกิจการของตัวเอง มีร้านพระ มีนู่นนี่นั่น มีชื่อเสียงเนี่ย มีรถ มีบ้านเนี่ย จากตัวเอง จากการเล่นพระ
ครับ
หรือ จากการฟอก อ่า เอาสิ
ผม ผมจะตอบคำนี้ยังไงดีอะคือ อย่างที่ผมบอกครับคุณตั้ม
มันต้องมีคนไงที่คิดว่า โห ทำเว็บพนันมาเนี่ย ทำนู่นมาเนี่ย ไม่ได้ขายพระอย่างเดียวหรอก ถูกป่ะ
ใช่ครับ
อ่า นั่นแหละ ผมให้ตอบเลย
เราจะตอบคำถามนี้นะ มันต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องรู้จักกันมากกว่านี้
อืม
คุณถึงจะเชื่อที่ผมตอบ
อืม
บางทีอ่ะ ถ้าคุณไม่รู้จักผม คุณก็จะบอกว่า คนมันคิดลบอ่ะ
อืม
โอ้ย มันก็จะคิดคิดลบไปเรื่อยไป โอ้ยมึงพูดอะไรก็ได้
อืม อืมอืม
มึงจะบอกไงก็ได้แต่ความจริงแม่งเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
แต่สิ่งที่ผมจะบอกกับคุณตั้ม ที่ผมมีทุกวันนี้นะ ที่ผมเดินมาถึงจุดนี้ผมไม่ได้บอกว่ามัน
อืม
สำเร็จหรือว่ามันดีกว่าคนอื่นนะแต่มันเป็นจุดที่ผมพอใจ
อืม ครับ อืม
ผมมีวันนี้ได้ เพราะ mindset
ครับ
เพราะความคิด
อืม
เรา ถึงเราจะอยู่ในจุดที่มันลบ มันแย่
อืม
แต่เราไม่ท้อ
ครับ
แล้วเรามองปลายทางเราเห็นกลีบกุหลาบ เราเห็นความสำเร็จเราเห็น
อืมอืม อืม
เราเห็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขแล้วเราฮึดสู้
อืม ครับ
กับคนที่จม
อืม
อยู่กับทุกข์คุณตั้ม
อืม อืม
เมื่อเกิดทุกข์เขาจมอยู่กับทุกข์ หรือแม้กระทั่งเมื่อมีสิ่งที่น่ายินดีเขายังทุกข์เลยเพราะใจมันทุกข์
อ่า เออ
ใจมันต้องการความทุกข์
ครับ
มันเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเปลี่ยนได้แต่เขาเรียกว่า
อืม
คือถ้าคุณรู้สิ่งนี้แล้วอะ
อืม
ว่าเมื่อคุณจมอยู่กับเรื่องลบๆ
อืม
คำถามลบๆ
อืม
วิธีการลบๆการโกง
อืมอืม
การโน่น การนี่ การนั่น
อืม อืมอืม
การฟอกเงินก็ดี
อืม อืม อืม
มันจมอยู่กับสิ่งเหล่านี้แล้วอะ
อืม อืม
ไม่มีทางเลยว่าชีวิตคุณจะพ้นออกมาจากสิ่งนั้นได้
เออ
มันก็ต้องวนอยู่แบบนั้นนะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราจะพ้นออกมาได้ก็คือ
อืม
ต้องพาหัวเราขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วจมูกพ้นขึ้นมา
อืม อืม อืม
แล้วค่อยเอาตัวขึ้นมาให้ได้
อืม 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 กำลังจะบอกว่าวันนี้ผมคุณเต้ยกำลังจะบอกว่าวันนี้ผมว่าผมหลุดพ้นแล้วขึ้นมา ที่เหลือคนจะมองยังไงเรื่องของเขาผมพอใจและมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองเป็นวันนี้พอแล้ว
ถูก ใช่คือความอิจฉาอย่างที่คุณตั้มบอกมัน
อืม อืม
มันมี แล้วผมจะบอกว่า
อืม อืม
มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ แล้วผมยินดี
อืม อืมอืมอืม
ถ้าจะมีคนอิจฉา
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะคนที่ถูกอิจฉา
อืม
คือคนที่เหนือกว่า
อืม
ตราบใดที่คุณมีคนอิจฉา ถ้าคุณเป็นคนที่ถูกอิจฉา
เออเออเออ
คุณจงจำไว้เลยว่าคุณเหนือกว่าเขา
อืม
เพราะงั้นเขาไม่มานั่งมองลงไปข้างล่างแล้วอิจฉาคุณหรอก
เออเออไม่เอาเวลาไปทำมาหากินนะ
เออเขาไม่มองลงมาแล้วแบบหูยมึงจนว่ะอิจฉาว่ะไม่มี
<laughs> มานั่ง เออ เออเออใช่
มันมีแบบเฮ้ยมึงสำเร็จว่ะ
เออ
มึงรวยว่ะหรือมึงมีความสุขว่ะ
อืมอืมอืม
มึงมีความสุขได้ไงวะในสถานการณ์แบบนี้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
นั่นแหละคือคุณอยู่เหนือเขา
ครับ
ที่จิต
ครับ
ไม่ใช่ที่ฐานะหรือว่าอะไร
อืมอืมอืมสรุปว่าที่มีทุกอย่างวันนี้ ไม่ได้สีเทา
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้สีดำ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับอะไรพวกอย่างนั้นเลย
ไม่เคยเลยด้วยซ้ำแต่เคยเคยมีพวกที่แบบเขาอาจจะ
เออ
หนหนึ่งเขาขายยา
อืมอืม
แต่เราไม่รู้นะเขาก็มาประมูลพระเราปกติอะ
อ่าอ่าอา อ๋ออันนั้นเราไม่รู้ไม่ไม่ไม่เป็นไรเออ
ใช่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันเหมือนมีข่าวมาเฮ้ยพี่
อืม
แม่งผมโดนเรียกตรวจสอบว่ะ
เออเออเออ
ขายพี่คนนั้นน่ะเฮ้ยกูก็ขายเนี่ยเออทำไมพี่ไม่โดนเรียกวะไม่รู้แต่ผม
เดินเรียกตรวจสอบเลยเหรอ
ไม่ น้องผมมาบอกว่ามันอ่ะโดนเรียกตรวจสอบเพราะว่าขายพระให้คนนี้
เออ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่มันก็ถามเราว่าทำไมเราไม่ถูกเรียก
อืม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 
เราก็บอกโหสมัยผมขายดีๆนะคุณตั้มไลฟ์คืนหนึ่งผมขายหกสิบเจ็ดสิบองค์
อืม
ตำรวจมันจะเรียกตรวจสอบไหม
เออเออเออ
เพราะว่าคนค้ายาอาจจะหลงมาซื้อสักองค์สององค์
เออใช่อย่างที่บอกเราไม่ได้ขายคนคนเดียวเออเออแล้วก็ก็มาคุณก็มาประมูลหน้าไลฟ์อะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
ขายคืนละหกสิบเจ็ดสิบองค์เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ไงออนไลน์ไงออนไลน์ไง
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวมาคุยกัน อี พี หน้าเดี๋ยวมาคุยกัน อี พี หน้าว่าเป็นยังไงต้องเดี๋ยวต้องแบบเรียกว่ามาขอความรู้เพราะเพราะตอนนี้แบบว่าเอ่อน้องตั้มคุณพระคุณเจ้าเนี่ยครับก็เริ่มที่
<laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ครับคุณตั้ม
<laughs> เริ่มที่จะมาประมูลแล้วอะไรเงี้ย <laughs> เริ่มที่จะมาแบบว่าเข้ามาอยู่ในวงการแล้วเริ่มมีการแบบซื้อขายมั่งแล้วต้องมาขอต้องมาขอความรู้ต้องมาขอคนที่แบบมีประสบการณ์ว่าเฮ้ยการทำแบบไหนถึงจะ
ครับ อ่า ครับ
เรียกว่า success การทำแบบไหนถึงจะเรียกว่าสามารถเดินอยู่ตรงนี้ได้การเอาออนไลน์มาใช้กับธุรกิจของเราแบบไหนที่จะทำให้เฮ้ยธุรกิจของเราไปรอดได้อ่าอย่างเงี้ยน่าสนใจน่าสนใจ
ฮะ ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณมากคุณเต้ยเดี๋ยวมาคุยกันต่ออี
ครับผม
พี หน้านะครับครับผมคุณผู้ชมโอ้โหเข้มข้นไหมเข้มข้นไหมเดี๋ยว
ได้ครับขอบคุณครับ
อี พี หน้านะครับมาพูดคุยกันต่อนะครับกับคุณเต้ยใหญ่แอบเมียซื้อพระว่าการทำงานเกี่ยวกับออนไลน์แล้วก็เกี่ยวกับวงการพระเนี่ยสองอย่างเนี้ยพอมาผนวกกันแล้วเนี่ยจะมีข้อดีและข้อเสียยังไงเดี๋ยวมาคุยกันต่อกับรายการ เดอะเซียน อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไอ้แพลตฟอร์มพวกเนี้ย หรือว่าสื่อออนไลน์พวกเนี้ย เรามองแล้วมันก็เริ่มจากเล่นกากๆเนี่ย
ครับ
ลงเหน็บคนนั้นด่าคนนี้แต่พอเราเริ่มเห็นคุณค่าของมัน
<laughs>
มันเหมือนเรามีที่ทำเลดีๆโลกอ่ะ
อืม อืม
มันจะเปลี่ยนของมันไปตลอด
อืม
แต่ คุณ จะเปลี่ยนก่อน แล้วเป็นผู้นำ
อืม
หรือคุณจะโดนบังคับให้เปลี่ยน
อืม
เพื่อไปตามเขาทุกวันนี้ผมจะไม่ค่อยได้เน้นซื้อกับขายมากผมเน้นการ
อ่า
เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์รายได้เนี่ยผมบอกตรงนะ
อืม
มันน้อยกว่าวันที่ผมซื้อขายพระเยอะมาก
อ่าอ่า
ด้วยอิทธิคุณ
อืม
ของการทำเพื่อครูบาอาจารย์
ครับ
ท่านก็ไม่เคยปล่อยให้ผมลำบากหรือไม่มี